สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ชาวรถขุดรถดำเนาะครับ หลังจากห่างหายกันมา หลายมื้อ รถก็ได้คืนชีพแล้วครับ ช่างมาจากทาง สุรินทร์บุรีรัมย์พู้นล่ะครับ มาเฮ็ดให้ หมดไป 2,500 บาทครับผม คืนชีพเลย ก็ บ่ค่อยมีงานเนาะครับ งานบ่ 3,000 เที่ยวนั้นก็เสร็จก็บ่ได้ถ่ายครับมื้อนั้น เพราะว่าช่าง ซ่อมรถให้แล้วก็ฟ้าวเนาะครับ ขาจับโทรศัพท์ก็พัง เก็บงานแล้ว 3 ทุ่มครับจั่งได้ฮอดบ้าน บ่ซั้นมันสิได้กลับไปเอารถอีก เลยเร่งมือ ช่วยกัน จนฮอดมืดครับ ซ้ำสิปิดทางขึ้นจากบ่อปิด กันแท่นาให้เขาแล้วก็ ย้ายรถมาฮอดเรือน 3 ทุ่มกว่าครับย้ายรถมาฮอดอู่ ก็ หลังจากนั้นมา ผมก็ได้ เดินทางพาพ่อใหญ่ ไป นครปฐมเนาะครับ ไปเบิ่งเครื่อง มือหากินใหม่ ได้ซื้อกลับมานำเลยครับ ก็ใช้เวลา ไปอยู่ 2-3 มื้อ กลับมาก็มา ได้งานตัวนี้พอดีเลยครับ บ่ได้พัก หลายมื้อมาฮอดก็ได้เฮ็ดงานเลย โอเคอยู่ครับ งานก็บ่หลายดอก50เที่ยว แต่ว่ามันก็บ่ไกลจากอู่ครับย่างมาเลยครับ ประมาณ200 เมตรย่างจากอู่มา 200-300 เมตรนี่ล่ะครับ หม้องตักดิน นี่ล่ะครับฝีมือก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ประสบการณ์ 2-3 ปีมานี่ ก็บ่ได้มีพิธีรีตองบ่ได้มีเทคนิคหยัง อาศัยขุดดู๋ครับ ขุดดู๋ 3 ปีนี้บ่แม่นสิขุดพอ100หน่วยแล้วบ่สูสีเดะครับ แต่ปีหัดรถทีแรกนั่น ฮ้วย มีแต่ขุดสระปีที่สองก็คือกันครับตั้งแต่อยู่ขับรถคันเก่า แต่บ่อพักก็ เข้าไปขุดบ่อพักอยู่ทางภูเขาไฟทุเรียนภูเขาไฟ เที่ยวละ10กว่าบ่อ10กว่าบ่อครับ ก็มาอยู่นำเถ้าแก่ตานี่ก็ขุดแต่สระ ลอกนาบ่ค่อยได้ลอกแล้วครับ จนสิลอกบ่เพียงแล้วล่ะซุมื้อนี้ ขุดแต่สระหลาย ขุดดู๋มันก็ บ่ประหม่ามันก็พอเบิ่งเองครับสระ สำคัญนำมันเก็งนี่ล่ะผู้ขุดใหม่ ประหม่า ย้านคนว่าบ่งามย้านคนว่าบ่แม่นเฮ็ดจั่งซี้ ต้องเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ เป็นคือกันเบิดนั่นล่ะครับ คันเราบ่เก็งเราบ่ได้ตื่นคน มันก็ง่ายครับมันก็สิ ค่อยค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับบ่ต้องฟ้าว คันฟ้าวมันสิหมุ่น สำหรับมือใหม่ก็ค่อยฝึกค่อยหัดไปครับ รอดู อาชีพใหม่ของพ่อใหญ่เนาะครับคันพ่อใหญ่เฮ็ดสำเร็จก็อยากเฮ็ดนำอยู่ครับ แต่ว่าก็คอยเบิ่งไปก่อน บ่รีบเร่งครับเพราะว่าทุนเรามันบ่มีครับถ้าเกิดว่าไปเฮ็ดแล้วมันพลาดหรือว่า มันบ่เป็นไปตามความคิด เราสิจ่มเลย เพราะว่าเราไม่มีทุนอย่างเพิ่นเนาะครับ แต่ว่าคิดว่าสิเฮ็ดสำเร็จอยู่ มองเบิ่งไปเบิ่งธุรกิจของเขาแล้ว พ่อใหญ่เพิ่นก็ได้มีญาติอยู่พู้นเนาะครับก็เลยเขาเฮ็ดสำเร็จแล้วก็เลยไป เบิ่งแล้วพาไปซื้อ อุปกรณ์ซื้อเครื่องมือมา ก็บ่ทันเฉลยเนาะครับ ว่าเฮ็ดหยังเดี๋ยวให้ เพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งครับ ให้เพิ่นเริ่มเฮ็ดก่อน ไปถ่ายให้เบิ่งแน่นอนครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าช่วงใดเพิ่นสิเฮ็ด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกำลังเริ่มต้น เพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะครับเนาะ <coughs> นี่เราก็เฮ็ดงานไปก่อน ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้ทั้งพาผู้ใหญ่ไป <coughs> เฮ็ดธุระ กลับมาก็ยังได้เฮ็ดงานพอดี ถือว่าดวงดีอยู่ครับ งานก็หายากครับ รถมันหลาย บ่ว่าอยู่แถวใดดอก รถหลายนี่งานมันก็ย่อมน้อยลง อาศัยว่าต้องเฮ็ดให้เขาดีๆ ครับ ใส่หลายๆ ขี้ดินนี่ เขาจั่งสิซื้อ ขุดสระ ลูกค้าว่าให้เอาส่ำลิ้นเลียไว้เพิ่นว่า เมาเหล้านำแหน่ครับ เว้านำ เว้าใส่ <laughs> โอ้ย สิให้เอาปานนั้นจั่งใด ขุดเอาดินซื่อๆ ส่ำนั้นก็สิขาดทุนแหน่ บ่ขาดทุนแหน่อยู่ครับ ตักเที่ยวละ 60 บาท เว้าใส่ เพิ่นย้านเพิ่นตึกแหบ่ลงบ่จัก ย้านมันคาฝั่ง <laughs> เนาะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตอาการรถให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ครับ ก็มาเว้าสู่ฟังว่า <coughs> เบิดไปหลายปานใด การซ่อมครั้งนี้ ก็เบิดบ่หลายครับ มีโซลูนอยด์ค้างซื่อๆ โซลูนอยด์มันบ่สะอาด ค่าช่างเพิ่นมารื้อมาเฮ็ดนี่ก็ ค่าน้ำมันเพิ่นเดินทางมาจากสุรินทร์เนาะครับ สุรินทร์หรือบุรีรัมย์ 2,500 ครับผม ทั้งค่ามือค่าหยังนั่นล่ะ ถือว่าบ่แพง อ่ะ คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพี่จากน้องกันเพียงเท่านี้ เอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ